พื้นบ้านกับดนตรีสากลดนตรีไทยนะครับวันนี้คิดว่าลงตัวมากๆ
ค่ะต่อไปเป็นการแสดง ชุดที่สองนะคะ
อยากให้ท่านได้มา
ของโรงเรียนสินรินทร์วิทยานะคะ
ดื่มด่ำกับบรรยากาศความสนุกสนานบนเวทีณ
จากอำเภอเขาสินรินทร์
เวทีกลางแห่งนี้ครับ
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ
นะคะ ดิฉันคิดว่าทุกท่านพร้อมที่จะรับชมแล้วใช่ไหมคะค่ะการแสดงในชุดต่อไปของเราเนี่ยนะคะเราจะเปิดตัวกันด้วยเพลงอะไรคะ
เพลงกันตรึมดีไหมครับออกแนวกันตรึมอีสานบ้านเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นบทเพลงที่ใช้นะคะในการแสดงอะไรคะ
แสดง
นุ่งผ้าไหม
ใส่ประเกือมเรืองกันตึมนั่นก็คือเป็นเพลงใส่เพลงนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเรืองกันตึมและไม่ได้มีแค่เพลงเดียวมีอีกคนในช่วงนี้
ใช่ค่ะนอกจากนี้เรายังมีเพลงภูมิตำไรนะคะมันเป็นยังไงเพลงภูมิตำไรนะคะท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับชมในวันนี้นะคะนอกจากนี้เรายังมีเพลงสาวกันตรึมและหนุ่มสุรินทร์นะคะที่จะให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านอยากจะรับชมแล้วนะคะว่าเพลง ภูมิตำไรนี้มันเป็นยังไงนะคะค่ะและขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวงสินรินทร์รวมใจของพวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ
คือศาสตร์และศิลป์และถิ่นฐานบ้านเราที่พ่อแก่แม่เฒ่าเราสืบสานกันมาคือหัตถกรรมอันเลิศล้ำภูมิปัญญาประเพณีล้ำค่าตะการตายุคโบราณ หมดจากหน้านาลังออกพรรษาบ้านเฮา พอเท่าแม่เท่าเรามาประสานรวมใจ กฐินผ้าป่าลูกหลานมาจากแดนไกลมาร่วมงานบุญใหญ่เทศกาลประจำปีมานุ่งผ้าไหม ใส่ปลาเกลือมเรื่องกัน ถึงโจ๊ะถึงเรื่องสนุกสนานเฮฮามาไหว้พระปือจุดบองพระโอนใหญ่ตาสืบสานภูมิปัญญาพระศรีนรินทร์ แม่ทอผ้าไหมลวดลายสบายช่างงดงามพอเท่าที่พระคำที่จำจดมาจากโบราณลวดลายศิลปะจากถิ่นของอรมันทุ่มเทมุ่งมั่นเพื่อต้อนรับการมาเยี่ยมเยือน ลำห้วยระเวียงไหล รวมสายบอกประโอนแสนสายใช่ตามสายเผ่าพันธุ์ถิ่นฐานกำเนิดเกิดจากเบาหลอมเดียวกันร่วมแรงร่วมใจเต็มคันเพื่อเทศกาลบุญบ้านเรามานุ่งผ้าไหม ใส่ผ้ากำเรื่องกันเตรียมพรึมโจ๊กพรึมพรึมสนุกสนานเฮฮามาไหว้พระปึกจุดบอกพระโอนใหญ่ตาสืบสานภูมิปัญญาฟ้าเทนาริน ปราสาทแก้วงามมาลามล้ำเรื่องรองคู่ปราสาททองโบราณสถานพระสุขทองตะวันออกแสงเอ่ยนำความแรงจิตน้ำใจแล้วมาร่วมงานหอไปตอบแทนน้ำใจผู้มาเยือน โอ้แม่งามงอนเชิญออกมาฟ้อนมารำเชิญพ่องามคำออกมาได้รำมีน้ำใจ เสียงซอคำพาบทเพลงพื้นบ้านก็จิตใจมาเรื่องสำราญอันยิ่งใหญ่ภูมิปัญญาไทยของบ้านเรามานุ่งผ้าไหม ใส่ผ้ากางเริ่มกันเตรียมถึงโจ๊กเตรียมสนุกสนานเฮฮามาไหว้พระปึกจุดบอกพระโอนใหญ่ตาสืบสานภูมิปัญญาฟ้าเทนาริน ขอบคุณครับ
มือเสเรส
สวยงามมากเลยนะคะซี เป็นการแสดงของโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยานะคะของอำเภอของศรีนรินทร์นะคะ สวยงามมากเลย รำตำไร สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็จะขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆซีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ